เขาแกงใส่ปลา แกงใส่หอย แกงใส่หมู เราแกงใส่เห็ดย่างค่ะ เลิศค่ะ ล้างใบชะพลูให้สะอาดค่ะ แล้วเด็ดแต่ใบ แกงใส่เห็ดย่างนะจ๊ะ ย่างเห็ดเลย หยิบเป็นใบๆ ซ้อนๆ กันแล้วหั่นเลยค่ะ แม่ค้าหั่น เดี๋ยวเราเอาไปลวกก่อนค่ะ พริกชี้ฟ้า อันนี้ใบมะกรูด กะทิค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ พริกแกงใต้ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้แตกมันเลยค่ะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ปรุงเลยค่ะ ผงเห็ด น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดค่ะ
พระราม 8 สวยกว่าพระราม 9 เว้ย
ใส่ใบชะพลูที่เราลวกไว้เลยค่ะ
สักนิด
กลิ่นเริ่มมาหอมหวนเย้ายวนใจจ้า อาหารเจง่ายๆ อร่อยง่ายๆ ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ